อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
นี่มืดฝนมาอย่างคักเลย มันน่าจะออกหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าไม่มีออกมาแล้วครับ นี่มันออกหมดแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละที่ออกหมดแล้ว แล้วก็อันนี้ผมก็ นี่ แล้วผมก็เอาพลาสติกตัวนี้ลงอีกครั้งหนึ่ง กันฝนสาดนะครับ สแลนลงนะครับ บังลมไว้ นี่ฝนมาแล้วนะครับท่านผู้ชมลงเสร็จฝนก็มาเลยนะครับ ฝนมาแล้วครับ สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์จะพามาอัปเดต ตั๊กแตนนะครับ ที่พ่อพงษ์เลี้ยงไว้บนดาดฟ้าที่บ้านของพ่อพงษ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าส่วนที่เลี้ยงอยู่ข้างบนได้15วันนะครับ ตั้งแต่วันที่นำไข่มา เป็นอย่างไรบ้างครับ ตอนนี้เรามาดูกันนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม บนดาดฟ้าของพ่อพงษ์นะครับ ที่ ดัดแปลงมาเป็นที่เลี้ยงตั๊กแตนครับนู่น นะครับ ตั๊กแตน อีกคอกหนึ่งนะครับ อยู่ด้านล่าง นะครับ อันโน้นก็20กว่าวันแล้วครับ20กว่าวันแล้ว นะครับ ใกล้แล้วนะครับ นับวันทุกวันนะครับว่าจะให้มันโตจะได้ไข่นะครับ สิ้นเดือนนี้มีลุ้นไข่นะครับ นี่ตอนนี้ท่านผู้ชมมืดฝนมานะครับ ท้องฟ้านะครับ มืดฝนมา นี่ อันนี้คืออยู่บนดาดฟ้าที่บ้านของพ่อพงษ์นะครับ ก็ ทำเป็นที่เลี้ยงตั๊กแตนนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างนอกก่อน นะครับ ฝนกำลังจะมาท่านผู้ชม นี่ มาดูด้านนี้ นี่ มืดฝนมาอย่างคักเลย นะนี่ อันเนี้ยที่บ้านของพ่อพงษ์นะครับ มืดฝนมาแล้วนะครับ ฉะนั้นเรามาจัดการกับ กระชังที่อยู่ด้านบนนะครับ นี่อันนี้คือกระชังเลี้ยงตั๊กแตนของพ่อพงษ์นะครับ อยู่ข้างในนั่น3 ขีดนะครับท่านผู้ชม กระชังก็2 คูณ 3 เมตรนะครับ พื้นที่ตรงนี้นี่ก็เอาไว้นะครับ ลงกระชังตอนนี้เตรียมกระชังไว้แล้วนะครับ ขนาดเท่ากันนั่นแหละนะครับ เนี่ย3 1 2 3 3กระชัง แล้วก็มีกระชังเล็ก เตรียมที่จะเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ เรามาดูด้านในนะครับ15วันนะครับ ที่เรา เอาไข่ตั๊กแตนเข้ามาไว้ในนี้นะครับท่านผู้ชม เราไปดูก่อนนี่ ครับนั่น3 ขีดครับ นี่3 ขีด เนี่ย อันนี้คือตั๊กแตนที่ออกมาแล้วนะครับกินอาหารแล้วลอกคราบแล้ว ไข่ที่ออกเนี่ยเริ่มออกตั้งแต่วันแรกที่ผมเอาไข่มาเลยเพราะว่าที่ฟาร์มที่ผมไปรับไข่มาน่ะเขาได้เอาไข่เก่าให้ด้วยนะครับแถมมาแล้วมันก็เลยมาวันแรกมันก็ออกเลยครับออกเป็นตัวเลย นะครับ นี่ จนถึงวันนี้ผมไปสังเกตดูเดี๋ยวเข้าไปด้านในกันนะครับนี่ครับ กระชังแบบนี้เข้ามาข้างในง่ายนะครับมันกว้างท่านผู้ชม เข้าสบายสบายเลย นี่ครับอันนี้นะครับ3 ขีดนะครับ มันน่าจะออกหมดแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าไม่มีออกมาแล้วครับ คือไม่มีออกมาแล้วผมก็เลยปล่อยไว้ดูสังเกตการแล้วก็ เขี่ยดูอย่างเงี้ยครับ ไอ้รวงไข่เนี่ยครับเห็นไหมครับ ที่เป็นรวงไข่เนี่ยครับ นี่ครับมันออกหมดแล้วครับ นะ นี่ครับ มันออกมาหมดแล้วนี่ครับอันนี้คือรวงไข่นะครับรวงไข่ตั๊กแตนที่มันออกมาแล้วนะครับแต่ว่าผมยังไม่ได้เอาออกจาก กระชังนี้นะครับ นี่ มันออกหมดแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละที่ออกหมดแล้ว นะ เดี๋ยวค่อยเอาออกนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาออกจากกระชังนี่ก็เริ่มกินอาหารแล้วนะครับอาหารที่ให้ก็ส่วนใหญ่เป็นใบกล้วยเพราะว่ามันจะชอบกินใบกล้วยมากกว่าอย่างอื่นนะครับเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นหญ้าหวานหญ้าเนเปียอะไรเงี้ยมันก็กินดีอยู่ อันนี้ก้านมะพร้าวเอาไว้ให้มันหลบ ลอกคราบนะครับส่วนอยู่ในนี้นะครับท่านผู้ชม ในนี้1 ขีดนะครับเป็นไข่นะครับ อีกฟาร์มหนึ่งนะครับที่ผมได้มา1 ขีดนะครับเนี่ย เพิ่งได้มา 2-3 วันนี่แหละผมก็เลยเอามาอบไว้ในนี้นะครับ มาอบไว้ในนี้ก่อนนะครับนี่ครับ เพิ่งอบได้ 2-3 วันนี่แหละนะครับเป็นคนละฟาร์มกันกับ อันนี้นะครับผมก็เลยเอามาไว้ในนี้ คราวนี้อันนี้ผมสั่งคอกเล็กมาแล้วนะครับ คอกเล็กมาใส่1 คูณ 2 เมตรอะครับรออยู่นะครับรอเขาส่งมาให้นะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันนี่กระชังเนี่ย ผมชอบนี่ครับมันกว้างนะครับเดินออกสบายเพราะว่ามันยืดหยุ่นตรง นี้ด้วยนะครับมันไม่ตึงนะครับนี่กว้าง เวลาเราเอาอาหารเข้าอย่างเงี้ยเราก็หอบเข้าได้เลยนะครับท่านผู้ชม หอบเข้าอย่างสบายสบายเลยนะครับ หอบเข้าได้สบายสบายเลยหอบ ใบตองเข้านะครับ มาแล้วก็เราก็รูดซิป คราวนี้เรามาดูนะครับ นี่ กระชังผมนะครับอันนี้เป็นสแลน คราวนี้ผมก็ถ้ากลางคืนเนี้ยช่วงนี้หน้าฝนเนาะผมก็จะดึงนะครับดึงเชือกตัวนี้ออกนะครับท่านผู้ชม นี่ดึงลดลงนะครับ อันนี้นะครับผมก็เอาออกเผื่อลมเผื่อฝนมา สาดนะครับนี่ผมก็จะเอาออกอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ผมก็ นี่แล้วผมก็เอาพลาสติกตัวนี้ลงอีกครั้งหนึ่ง กันฝนสาดนะครับท่านผู้ชม กันฝนสาดเข้ามาด้านใน เพราะว่าถ้าสาดเข้ามาด้านในแล้วมันเข้ากระชังแล้วน้ำจะขังในกระชัง ส่วนอันนี้นะครับเราก็ดึง อันนี้บังลมนะครับต้านลมเวลาฝนตกเวลาฝนสาดมามันก็จะช่วยได้นะครับ นี่นะครับเราก็ดึง นี่ ก็เอาลง นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็ลงต้านลมบังลมได้นะครับนี่ปลดลงง่ายๆนะครับท่านผู้ชม นี่ นะ เราจัดการถ้ากลางคืนเนี้ยเราต้องเอาลงไว้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับอย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้านลมนะครับบังลมไว้ ถ้าลมมาฝนสาดมาก็จะเป็นด่านแรกด่านที่สองก็ นี่มีพลาสติกนะครับกัน ส่วนด้านบนนะครับนี่ก็กันข้างบนถ้ามีฝนรั่วจะได้ไม่ต้องหยดลงไปในกระชังเรา นะครับนี่ อันนี้ก็คือ กระชังเรานะครับคราวนี้เราก็มาเอาด้านข้างลงอีกนะครับนี่ ด้านข้างเนี่ยเราก็มาเอาสแลนลงนะครับ บังลมไว้ นี่ฝนมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ฝนมาแล้ว นี่ครับ บังลม นี่นะนี่ครับ แล้วก็บัง นี่ก็ช่วยได้อีก ระดับหนึ่งนะครับ เป็นการป้องกัน ฝนสาดมาอย่างแรงหรือว่าลมอย่างแรงนะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหม ท่านผู้ชมนี่แหละคือการจัดการ ที่เลี้ยงตั๊กแตนบนดาดฟ้าของพ่อพงษ์นะครับก็จัดการกันแบบนี้ นี่ด้านบนก็อย่างนี้ครับ อันนี้อยู่บนดาดฟ้านะครับ ที่เลี้ยงตั๊กแตนของพ่อพงษ์ยังไม่ได้เรียกว่าฟาร์มนะครับ <laughs> เพราะว่าตั๊กแตนยังไม่เยอะครับ แต่เตรียมกระชังไว้3กระชังแล้วนะครับนี่ ที่จะลงตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ เตรียมไว้3กระชังนี่ครับโดยรวม ที่เลี้ยงตั๊กแตนบนดาดฟ้าของพ่อพงษ์ก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับเนี่ยฝนมาแล้วดู มาอย่างหนักเลยท่านผู้ชม นั่นครับ พอเอาลงเสร็จฝนก็มาเลยนะครับ ฝนมาแล้วครับ นี่ นะครับ